เฮ้ยโอ้โหสวยจัด สวยจัด ครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม พี่ต่ายนะครับผมหรือว่า Fortune Rabbit นะครับผมวันนี้เรามาทุนที่สิบบาท เรามาทุนน้อยทุกรอบเลยนะครับผมจะมาเล่นให้ดูว่าทุนน้อยๆมันก็เล่นได้จริงๆ แล้วผมมาดูตารางการแจกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่า มาลุยกันเลยดีกว่า มา มา โดดไปแล้วพี่ต่ายโดดไปแล้วแปดทีครับผมไปเลยพี่ต่ายก็โดดไปแล้ว มาครับผมมาหน่อยเว้ยพี่ต่ายเรา อืมพี่ต่ายมาหน่อยพี่ต่าย ไหนๆก็โดดแล้วก็ให้เข้าหน่อย เออต้องอย่างนี้หน่อยพี่ต่ายเดี๋ยวว่าจะไม่มา ไม่มาเลยทีนี้ พี่ต่ายให้มาแค่รอบเดียวเองอะพี่ต่ายพี่ต่ายพี่ต่ายโดนหน่อยโดนแบบให้ให้แบบแจกกันเยอะๆหน่อย พี่ต่ายให้มาแค่นี้เองอะ เออมาพี่ต่ายขออีกรอบรอบนี้ขอของจริงเลยนะ จริงขอแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแตกโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอะ อือหือตกโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เออ โบ๊ะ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  หมื่นหนึ่งแล้วเว้ย มันต้องอย่างนี้สิวะพี่ตาย อือหือ อือหือมาแล้วเว้ยโบ๊ะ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  สวยงามอยู่พี่ตายสวยงามสวยงาม ไปดีครับผม โอ้โหคือจะมาก็มาเลยพี่ตายพี่ตายเราก็เอาเอาเรื่องอยู่ จะมาก็มาเลยอ่ะ จะมาก็มาเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่ตาย พี่ตายคือจะมาก็เอาเลยเหรอ ใส่ยับเลยอ่ะ พี่ตายคือใส่ยับเลยอ่ะ โอ้โห หนึ่งหมื่นว่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสวยจัด สวยจัด สวยจัดเลยมาเต็มกราฟเลยอันเนี้ย จัดให้เต็มแผงมาแบบเต็มกราฟ เออเอาสิเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ครับผมเท่าไหร่ครับผม ตั้มมือหนึ่งโอเคยังเบาอยู่ยังเบาอยู่มือหนึ่งยังเบาอยู่ พี่ต่ายยังเบาอยู่นะพี่ต่ายผมขออีกหน่อยนะผมขออีกหน่อยนะ ไปเบ็ดพันเลยแล้วกัน โอ้โหอันนี้มันก็มาสวยจัด มาสวยจัด แล้วประเด็นคือเล่นเบ็ดพันด้วยไง อือหือ แสนหนึ่งไปแสนหนึ่งเอา ดูทรงแล้วแสน ตั้ม หนึ่งแสน ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม